รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ต้อนรับสู่ช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ วันนี้มาติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อมนะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับการจัดการซาก E-waste ตอนที่ 2 Digital WEEE Manifest ระบบติดตาม E-waste คืออะไร คุณผู้ฟังครับ สสอ นะครับเล็งเห็นความสำคัญของระบบการติดตามซากขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุมในทุกขั้นตอน จึงได้ร่วมมือกับอุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ภายใต้การสนับสนุนนะครับจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินงานโครงการศึกษาวิจัยจำลองกระบวนการจัดการซากผลิตภัณฑ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อผลักดันให้เกิดระบบการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy โดยเน้นให้เกิดการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างเป็นรูปธรรม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งจะต้องเริ่มนะครับจากกิจกรรมการรับคืนซาก เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการจัดการตามขั้นตอนต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพและเป็นไปตามกฎหมาย ทั้งนี้ในโครงการนะครับได้ดำเนินการจัดการโดยการคัดเลือกพื้นที่นำร่องในจังหวัดที่มีศักยภาพและความพร้อม ได้แก่จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โดยกำหนดตัวอย่างชนิดผลิตภัณฑ์จำนวน 5 ชนิด ประกอบด้วย เครื่องรับโทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ คอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือ ซึ่งผลการศึกษาพบว่าแนวทางที่จะทำให้เกิดการดำเนินการตามกลไกได้อย่างมีประสิทธิผลนั้นนะครับจำเป็นจะต้องอาศัยระบบติดตามซากผลิตภัณฑ์ ที่สามารถรองรับความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย โดยสสอ นะครับได้พัฒนาระบบฐานข้อมูล Digital WEEE Manifest นะครับหรือ DWM ขึ้นนะครับเพื่อใช้เป็นเครื่องมือติดตามซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางทำให้ผู้ทิ้งขยะมั่นใจได้ว่าซากผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรานำไปทิ้งยังจุดรับนะครับได้ถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี และอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว ในขณะเดียวกันโครงการนี้นะครับได้จัดการฝึกอบรมเกี่ยวกับการจัดการและรับคืนซากผลิตภัณฑ์ให้แก่ซาเล้งผู้ขนส่งและประชาชนทั่วไป เพื่อถ่ายทอดความรู้และรณรงค์นะครับให้มีการจัดส่งซากผลิตภัณฑ์ เพื่อนำไปกำจัดอย่างเหมาะสม และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ และสุขภาพอนามัย และนอกจากนี้นะครับยังให้มีการจัดขึ้นทะเบียนซาเล้งและผู้ขนส่งนะครับที่ผ่านการฝึกอบรมจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นต้นแบบในการขยายผลในการดำเนินงานในอนาคตด้วยครับ และระบบ Digital WEEE Manifest นะครับหรือว่า DWM นั้นใช้งานอย่างไร และใครสามารถใช้ได้บ้างนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามต่อได้ในสัปดาห์หน้าครับ และนี่คือทั้งหมดครับของข้อมูลข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อมจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายสำหรับวันนี้ช่วงเวลาของ News Connect หมดแล้ว และกลับมาติดตามกันได้ใหม่ สวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect